เนาะ อือหือ เป็นพวง
เครือหนึ่งพอดีเด้อจ้ะ
เครือหนึ่งพอดีเลย <laughs> เข้ามาเครือหนึ่งเลย อ่าเนาะ โอ้ก็ นี่ มีบางสูบนำบางสูบไว้สูบตีนรถ อ่า เนาะ อ่าต่อ
เบิ่งดูดูมันยังน่ะ
บายมันอยู่นี่ประตู มันยังไงนี่
กล้วย
กล้วย
โดย
พี่น้องเอ้ย ซื้อกล้วยมาให้ประตูเพิ่นนำ กล้วยก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมันกำลังเฮาโบมมาอีกเด้อประตูเด้อ โบมมาอีกมันก็แซ่บแหละหวานบ่ประตู
หวานอยู่
เออแซ่บบ่
โดย โดย
บ่ได้ปลูกไว้บ่ได้มีมีบ่มีมีปลูกไว้อยู่พี่
มีอยู่
รั่วพันเนาะประตู
โดย
เบิ่งอยู่ตัวนี้มันยังนี่จักอยู่
บายอยู่ตัวนี้มันยังไงนี่ เคยเห็นอยู่บ่นี่ ก็เป็นสายมีหยังบาดนี่เวลาตีนรถมันเปมันหยังแหละพอได้สูบบ่นี่
โดย
ว้าแฮงอีเนาะ
โดย
สูบประตูจะว่าจะว่าอ้วนขึ้นจัก <laughs> จะว่าอ้วนขึ้นอยู่จักไงนี่
ใหญ่ขึ้น
เออเนาะโอ้ เลย จ้ะไปยังตัวนี้
ฮะ
ไปยังตัวนี้
เจ้าไปจ้ะ
กินมันเป็นได้กินมันอ่ะ หอมบ่
มันคือไก่
เออ ปิ้งไก่มาด้วย
เออ
ปิ้งไก่เซโน่
โดยโดย
เชโน่เลย
เออ
โอ้
ตัวละแสนแปดเพิ่นได้นี่
งามเลยตัวนี้น่ะ
จังชง
ส่งตัวละแสนแปด
โอ้พอสิแพงได้แล้วจ้ะ
โอ้ปักมือข่อย โอ้ยป้ายปักมือ นี่ส่งไม้นี่
โอ้ งาม
แบบแบบเออแบบเข้ากับประตูรถอันนี้นะ
ชงชงแล้วชงดำบ่ชง
เออ
ชงสียัง
สีเทาตัวนี้ออกสีเทาๆออกสี
เท้า
สีมุนๆเทาๆ
เดี๋ยว อันนี้ก็ชง
มันก็ส่ง
เอาล่ะลายไปเลยว่า
ไปประตูขออนุญาตขึ้นไปใส่เบิ่งได้ไป พอดีเลยบอกจักสิได้ฮู้ว่าพอดี เออพอดีนะ โอ้ยเนาะแบบบ่ได้แต่แต่บ่อยากใส่เข็มขัดก็ยังได้เนาะ
โดย
มันพอดีเป๊ะเลยอะดิ เลิกเติบได้เหมือนขุดนี่เนาะ โอ้ไง อ๋อ เสียมกับเสียมไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าต่อ เสียมไม้ ขุดดีนะโอ้ คือจะเห็นแบบภาพเพิ่นขุดละหัวบ่มื้อนี้ประตู ให้ขุดน่ะ ฮะ ให้ขุดละหัวบ่ตุ ฮะ ให้ขุดว่ะ เอออ่างมือเช้านี่บ่ยังแน่น้ำนี่นะ เพราะว่าดินมันแห้งแห้งเนาะ อืม ถ้ามีปูนมีหยังก็จัง เทเนาะอันนี้ก็ เอาผังรักสองอันตามที่เราเคยเฮ็ดผ่านมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อันนี้ก็เพิ่นเอายางกระติ้วฮัดไว้อันนี้ก็หรือว่าเราจะเอาไม้ตอกลงก็ได้ นะ ว่ายางกระติ้วมันพุยอะนะเนาะเอาไม้ตอก ตอกแบบเฮ็ด เฮ็ดแบบโกงๆอะนะ แล้วก็ตอกพอกลงไป อืม หัวก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ได้ยินทางบ่าวพรเพิ่นเว้าว่า เพิ่นมีงบเฮ็ดหัวอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดตอนใด มีแต่ติดตามเบิ่งนำกันเนาะ เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย เอ้าคือได้มาพี่อีกเลย รถเจ้าน้ำได้
คันเมื่อกี้แล้วออกไปเลย
คันกินนี่ได้นี่ เอ่อ เพิ่นหาประกันอยู่บ่ประตู
นะ
หาประกันอยู่บ่
ไม่ใช่
น้ำนี่แหล้ว
เออไม่หรอก ประกันไม่หรอก
เดี๋ยวล้างไว้เด้อประตูเด้อนี่เด้อ ให้น้องใส่ผลล้างไว้เสียบนี่
โดย
โอ้ยประตูนี่เนาะเป็นคนที่แบบว่า อ่า แพงของเนาะ
โดย แพงแล้ว
อ่า
พอมี
หม้อก็ให้ลูกชายต้มแกงปลาหม้อน้อยๆเมื่อวานนี่
โดย
<laughs> สบายดีเด้อประตูเด้อ
โดย
เอ่อพาไปนั่งเตียงตัวนั้นไป อ่า ไปนั่งเตียงตัวนี้พี่น้องเอ้ย
ต้องทำใหม่เลยประตู คอย
ได้ได้อยู่
ต้องใช้ใหม่
พูดพูดนะ
<laughs> ช่างว่ารถ
หาหาว่าแซน
ช่างว่าเอาแทนสิ แล้วยังขี่รถจักรยานไล่วะบ่คือบ่เช่าดิ ฮะ บ่
เป็นให้ขี่ขี่ลองเบิ่ง
โอ้ย เนาะ ขี่แบบนี้น่ะ
ขี่มืดไปเลยแล้ว
ขี่มือไปเลยนี่
โดย
ว้า เออเพิ่นว่าบ่มีหยังทางหน้าติให้ขี่ไปเลยบ่
เออ โดย
ไปลองเบิ่งบาดนี้
พอพอก็ลองไปโยมันยังล่มดิ
ว่าเวนหุ่งอยากแยกดิ
โดย
ว่าเวนหุ่งอยากแยกแล้ว
เออ
โอ้ยเนาะเอาไว้น้องใส่พลเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
เอาไว้น้องใส่พลเพิ่นขี่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
เออ อืม เนาะ มามื้อนี้ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังบ่เปลี่ยนแปลงแต่กระต๊อบเฮานี่แหละเนาะ
โดย
เอฟ ซี หรือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ บอกให้ม้างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ขออภัยนำหลายๆเพราะว่า
เออ
เวลามันบ่ทันพี่น้องเอ้ยใส่
โดย
เบิ่งก่อน <coughs>
จึง
สิฮอดห้าโมงแล้วนี่ นะ
ยังบ่ทันรับพอสิ
ถ้าว่าเราเพื่อเพื่อม้างเพื่อเมี้ยน
จัด บ่พอสิจัดเองมาให้นั่นเรารู้ว่าสิ
อ่า
พอสิให้
ตอนแรกน่ะว่าอยากซอยว่ามา
โดยโดยโดย
มาเบิ่งบรรยากาศตอน
อืมอืม
ม้างนำกันซี้นะพี่น้องมันมันเบิด มันเบิด อ่ากับมื้อนี้น่ะบ่แซนไปพู้นแหละบ้านน้องอ้ำหั้นนะมันก็เลยอั่น
โดย
บ่ทันเนาะ บ่ทันมาก็มามาทันส่ำนี้น่ะถ่ายคลิปธรรมดานี่
โดย
แต่ว่าคันเราม้างมันก็สิใช้เวลาหน่อยหนึ่ง
โดย
อ่า คันเราให้เฮ็ดเฮ็ดเรือนครัวนี่เราให้ไผอั่นมาเฮ็ดให้บ่ตุ
ใช่ผู้อันผู้เก่าแล้วมาเฮ็ดนี่
ผู้เก่าบ่
โดย
อืมเพิ่นเอาก็คือว่าเราให้เพิ่นเฮ็ดประตูกับเรือนครัวนี่เพิ่นสิเอานำเท่าใด
เออจักแล้วนำเพื่อนก็บ่ถามเบิ่งเพื่อน เพิ่น
อืม
อ่าพอเอาจุนั้นให้เมื่อก็ห้าแสน
ให้ห้าแสนบ่เฮ็ดเรือนนี่
เออห้าแสนแล้วก็พออีกให้สองแสน
เป็นเจ็ดแสน
เป็นเจ็ดแสน
เอ่อ
มันนั่นนะ
อ่ารวมทั้งเฮ็ดเรือนแล้วแล้วนี่บ่
โดย
อืม อืมๆพอดีเป็นเจ็ดแสน
โดย
แต่ว่า เรือนครัวนี่เราสิเฮ็ด อยู่ทางนี้บ่
โดยเฮ็ดเบื้องนั้นแล้วเฮ็ดน้อยๆเอานะ
บ่ เฮ็ดแบบใดพ่อตุ
เฮ็ดแบบว่าย่างแต่เฮือนนี่ขึ้นเฮือนครัวเลยนะ
อ๋อ มันก็ต้องก่อออกจากตัวนี้แล้วก็
โดย
ขึ้นไปนี่เลย
โดย
เออ
อันน้อยพออยู่อยู่ว่าว่าเป็นนั้นฝนตกฝนหยังอย่าว่าได้พิงไผนะหัน
เออ เออๆๆเฮ็ดเทิบ
ว่าซั่นซะ อืม โดย
สังกะสีก็ซื้อมาแล้วสี่แผ่นเอ้ยสิบแผ่น
โดย เออ
สิบฟุตเนาะ
โดยเข้าใจลูกเอ้ย
อ่า
ดีมีแฮกอืม
มีแต่ถ้าเบิ่งนำกันบัดสิเฮ็ดพุ่นแหล้วมื้อนี้ก็ซื้อเครื่องมาก่อนเนาะ
โดย
ก็เดี๋ยวจั่งใดก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย อ่า มาบ่ทันทางบ่าวพรบ่าวหล้าเพิ่นเนาะเพิ่นเดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อนี้ก็เอาสังกะสีกับผ้ากระตาดมาให้ก็ยังบ่ทันได้ยังมีเครื่องมาให้อีกอยู่เดะประตูยังบ่ทันได้เบิดเดะ
ฮะ
อ่า
โอ้ยาละลูกเอ้ย
เออยาแหละยาอีกแล้ว
อืม
เอาเมื่อเท่านั้นแหละเนาะ
<laughs>
คือน่าสงสารเพื่อนผู้ช่วยลูกเอ้ย
เออสงสารผู้ใหญ่เพิ่นบ่
โดยสงสารเพื่อนละ
เออ
สงสารนะบุญคุณ
เนาะเพิ่นสิหาเงินได้เนาะประตูเนาะ
โดยพอจะหาเงินได้ลูกเอ้ย
อืม
เออพอได้เงินสิบสามพันลูกขอยังพอบ่ให้นะ
อืม
ให้ไปไม่มีความหมายยังให้ให้ชื่อตะปกตะปูบ่จึงจะเป็นพอไปชื่อเองนะอย่ายังอย่าก็ชื่อใหญ่ไปแนวแนวอื่นนะเป็นเกิดเป็นยังบอก
อืม อืม
ส่งเชื่อก็ยังแค่ได้
อืมอืมอืมช่วงนี้ไผซื้อมาให้นี่
อันนี้ก็เบาเบาลาซื้อมาให้ลงเสือ
อื ม ไปวัยรุ่นรุ่นนี่เนาะ
โดยลูกก็ชุดหนึ่งพอชุดหนึ่ง
เออ
เกิบนะฮะกับผู้ใหญ่ใจดีผู้ที่พูดแล้วฝากมาให้
อื
อ่าเพื่อนให้
มอืมอืมงามเนาะประตูเนาะเสื้อกันหนาวพอดีเลยเนาะ
โดย โดยเพิ่นว่าสงสัยว่าพอหนาวเพิ่นซื้อเผาให้
อืม เพราะช่วงนั้นมันก็หนาวอีได้ช่วงนั้นเนาะ
ทุสการ โดย โดย
อากาศมันก็หนาวอีหลีช่วงนั้นน่ะ
อืม ตอนมาบ่าวสันก็ซื้อมาประหมเพิ่นบ่าวลาก็เอาประหมช่วงพื้นนั่นก็
<laughs>
นั่นแหละพอเอาไว้หั่น
เออ เออ
ยันคนหลักหั่นแหละนั่นแหละพออยู่แล้วกระจอกกระแจห่มไว้เป็น
เออ
กระจอกเขากินขนมขนมพวกลูกมาตอนก็พอจะเอาไว้หั่น
อืม
อยากกิน
อ่า
ให้พื้นผู้ไป
แกงปลาให้เพิ่นกินมื้อนี้ก็เนาะทางน้ำนี่
โดย เออหากับกินนี่กิน
เออแกงปลาแล้วก็กับอันอันหยัง
โดย แกงปลาแล้วก็
คือแกงปลา
เออแล้วก็พอซื้อ
อืม เบิดจักตุกน้ำมื้อนี้มาสู่เพิ่นกิน
จักพอพอบ่เห็นหุงมาเอาลงมาแท็กหนึงน่ะอืม
อ๋อ
ว่าลงให้เขากินได้ว่าแท็กหนึงน่ะ
เออๆเพิ่นก็เจ้าน้ำเจ้าในให้เราเนาะ
อืม โดย
เออ
แล้วสิได้แบบนี้จะหาลงสิจ่ายสิบเช้าทางบ้านเมืองมาให้ได้แล้วว่าบอกลูกลูกก็บ่ให้ทางความพอแล้วลูกเอ้ยว่าโอ้ยดีใจแล้วลูกเอ้ย
เออ เนาะ ดีใจแรงบ่ประตูได้น้ำแล้วบัดนี้น่ะ เออเออๆๆ
ผมขอบใจแล้ว ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็เงินสิคำลายแล้วจ้าลูกเอ้ยบุญคุณเพิ่นอ่าสิตอบสมองพอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยเลย
เออเนาะ ประตู <laughs> เฮ้ยใครสิให้ไปไปไปสูบน้ำเบิ่งก็ย้านเหยียบขี้ตมเนาะ
โดย
เออ
นั่นแหละพอจะได้ว่าให้ดิสมังผู้ให้มามาให้มันเปื้อนหั่นนะ
เออ
เวลาพอเข้าไปแล้วโยมเชื่อพอสักเครื่องก็สบาย
เออ
สอบหนึ่งน้ำเอาหลายแล้ว
เออ
ยามมันเปื้อนยามมันเละแถวนั้นน่ะแล้วมันยังเป็นหมูเป็นยังก็มันยังเกือกและขี้ต้มนาน
เออๆ เพราะมันก็บ่เป็นขี้ตมดอกคันว่าเราเทพื้นเทหยังมันก็บ่เป็นดอก
โดย โดย
เออ
นั้นใช้ใช้พ่นเอาจกหันทมทมทมหันน่ะ
มื้อนี้มันยังเปื้อนอยู่มื้อนี้เพราะว่า
โดย
มามันเป็นตมมันว่าโตที่ว่าเพิ่นเจาะอันเด้
โดย
มันยังเปื้อนอยู่
โดยนั้นใช้ใช้พ่นมันทมทมหมดอันมันอันบกก่อนทมให้มันเพียงครับ
อืมๆ คิดว่าสิให้ประตูเพิ่นไปสูบเบิ่งยันซุน้อยบ่เห็นหุ่งแล้วล้มลงไปหั่นน่ะโอ้ยยากยากอีกเนาะ
เสียบไม้เพื่อนได้ไหมเนาะ
<laughs>
กินได้ไปได้กินได้
ฮะ
บุญว่าเขาว่ายังไอ้เขาบอกว่าพอลงขี้ต้มด้วยนี่
โอ้เนาะ
ไปประเทศไม่ตอบบอกเอาแหละน้ำมานี่เออ
อืม
โอ้ยว่าลูกบ่บอกตะกี้นี่บุญนี่ เขาว่าบ้านเก่าไปช่องบ้านเก่าเรียบร้อยทางนี้
เอ้ยเนาะ นอนหลับสบายแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เออ
ครับสบายดีแล้ว
ฟังหมอลำเมื่อคืนเมื่อคืนนี่
หมดคืนที่สถานีปิด
เออ <laughs> ถ้าจะสิเบิดก่อนบ่ได้บัดนี้เนาะ
เออโดย
เออก็แจ้งคักบ่
นี่ก็ แจ้งครับ
เออ
ลงมาก็บอกโอ้ยพอเปิดแล้วตะกี้นี่เออ มีพังเสียงตัวนี้แหละมันพังบ่ได้เลยพอหยุดไว้
มันม่วนแน่เนาะมันเสียงปนกันหลายอย่างเนาะ
โดย โดยเออ
เออโดยโดยโดย
เออ
เอาซะเดี๋ยวไปเอาอันนี้มาต้อนก่อนเด้อ
โดย
เออเออเออ อ่าพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ยไปเอาแนวมาให้ประตูเพิ่นอีกก่อน ยังบ่เบิดอะนะเพราะว่าเอาผ้ากระจาดก็ แม่นลงไปแล้วทีนี้เนาะผ้ากระจาดเอาลงไปแล้ว ยังมีเครื่องอีกอยู่พี่น้องเอ้ย หลายอย่างหลายแนวอยู่ในมื้อนี้ก็ได้ เนาะ อือหือ เป็นพวง
เกือบเกือหนึ่งพอดีเด้อจ้ะ
เครือหนึ่งพอดีเลย <laughs> เอามาเครือหนึ่งเลย เอาไปเนาะ โอ้โห นี่ มีบางสูบนำบางสูบไว้สูบตีนรถ อ่า เนาะ อ่าต่อ
เบิ่งดูดูมันยังน่ะ
บายของอยู่นี่ประตู มันยังอันนี้
กล้วยว่านะ
กล้วย
โดย
แม่นบ่กล้วย
โดย
ฮักแน่บ่
กล้วยโดย
เออ
หักซีมึงอยู่กินมึงอยู่
พี่พี่มาพี่มันมันมันสิหวานกว่าตัวนี้เออมันสิสุกนี่
อืมที่นี่
<laughs> เออคืออะไรคือหยาบแท้เนาะ อื
คือหยาบอะไร
ม
ยากเลย
เออ พี่น้องเอ้ย ซื้อบักกล้วยมาให้ประตูเพิ่นนำกล้วยก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมันกำลังเฮาบ่มไว้อีกเด้อประตูเด้อ
อืม
บ่มไว้อีกมันก็แซ่บแหละหวานบ่ประตู
ว่าอยู่
เออแซ่บบ่
โดย
เออ ไอ้อยู่ซื้อหยังมาก็ให้ให้ก็กินได้เบิดเลย
โดย
เนาะ
อันนี้ได้แต่นี่ค่ะ
<laughs>
ถ้ามุกเข้าใจ
แซ่บ
เออเจ็บเนาะ
<laughs>
โดย
บ่ได้ปลูกไว้บ่แหละมีมีบ่มีมีปลูกไว้อยู่พี่
มีอยู่
อื
เห็นรั่วพันเนาะประตู
ม
โดย
อ๋อเบิ่งอยู่ตัวนี้มันยังนี่จักอยู่
บายอยู่ตัวนี้มันยังอันนี้ เคยเห็นอยู่บ่นี่ คือเป็นสายมีหยังบาดนี้
เรื่องมัน
ฮะเจ้าบ่คือว่าเป็นหยังกันดิ ต้องสัมภาษณ์เบิ่งก่อน
สูบบ่เนี่ย
สูบ เอาก็เฮ็ดเบิ่งแหละ
อืมทุบรถ
เออสูบรถบ่
โดย
แม่นบ่
โดย
เอ้
มือ
แม่นบ่
โดย
เออแม่นอยู่บังสูบซื้อบังสูบมาให้พร้อม
โดย โดย
เอาไว้เวลาตีนรถมันเปมันหยังแหละพอได้สูบบ่นี่
โดยโดย
ว้าแฮงอีหลีเนาะ
โดย
อ่าสูบประตูจะว่าจะว่าอ้วนขึ้นบ่จัก <laughs> จะว่าอ้วนขึ้นอยู่จักไงนี่
ให้ใหญ่ขึ้นเนาะ
เออเนาะโอ้ ต่อไปยังบ่ได้สูบบ่ได้สูบก็สิอ้วนขึ้นได้จักหน่อยดิ
โดยโดยโดย
เนาะ
โดย
เออ
บ่เก็บเอาไว้เถอะอันนี้
เออ แบบว่าอ่าแบบสูบบานก็ได้เนาะในประเทศนี้
โดย
อืมเออๆมันต้องแบบว่านี่ใส่แบบซี้เนาะ
โดย
โอ้ก็เจ้าเฮ็ดมาหลายแบบเลย
โดย
อ๋อแฮงอีหลีได้พุ่นน่ะ
พอ ไฟมันอยู่พอบ่ให้แล้วมาไว้
อืม โอ้คักดีว่ามันเผย
ครับบ่
คักๆรุ่นใหม่
มาใหม่ครับเนาะ <coughs> บ่แบบบ่มีเต้าเลยตัวนี้เนาะแบบนี้
บ่มีเต้าแล้วยิงโดยตรงเลย
นี่โดยตรงเลยเนาะสูบมัน
อืม
อืม
ลมออกเลย
บังสูบ
อืม
เนาะ
โดย
อ่า นี่เด้
ยังนี่
ยังนี่ หมายมึงดูนี่
มุชลี
มักใช่ดิ
โดย
โอ้ย
ฮะ
สัมผัสเบิ่งสิกระจักรถนี่เนาะ
โดย
โอ้ยประตูเก่งอีหลี
นี่นี่จ้ะ
เบิ่ง นี่จ้ะเป็นหยังตัวนี้
ฮะ
เป็นหยังตัวนี้
เจ้าไปจ้ะ
กินมันเป็นได้กินมันน่ะ หอมบ่
มันคือไก่ว่ะ
เออ ปิ้งไก่บ่ทั่ว
เออ
ปิ้งไก่เซโน
ไก่โดย
ปิ้งไก่มาจากเซโน่เล
โดยโดย
เ
ย
โดยโดย
ออ
ทางแบงปิ้งไก่ทางแบง
อืม
ทางแบงน้ำปงก็ว่าเนาะ
อืม
มาลำก็ว่า
มันปิ้งไก่นาโปง
เออคือไก่
ปิ้งไก่เซโนเหล้าขาวเมืองคงอันนั้นน่ะ
ที่ เออ โดยโดย
อ่า ปิ้งไก่เมืองคงเหล้าขาวเมืองคงลำวงสารวัน
โดย เออ
เหล้าขาวเมืองคงเนาะ
โดย
ปิ้งไก่น้ำปง
เหล้าขาว ปิ้งไก่นาโปงเหล้าขาวเมืองคง
โดย
ลำวงลำวงสารวัน
อืม
<laughs>
<laughs> คำขวัญเด้ นี่เด้มันยังใช่นี่หมายมึงด้วย
แอว
เออ <laughs> ใส่
เนี่ยก็ไม่ไม่หวาน
ประตูใส่ใส่ส่งเบอร์ยัง
ใช่ เบอร์นี่เบอร์สามสามสิบห้าวะ
สามสิบห้าผู้
โดยโดยเบอร์สามห้าหรือว่า
อ่า สาวหา
เออเจ้าจะได้แล้วพอก็รู้จักส่วน แล้วส่งเปี้ยแล้วส่ง
เออ นี่ได้อประตูเด้อ
โดย
ได้ตัดให้บ่ได้เด้อบ่ได้ลูกชายตัดให้ได้บ่ได้เด้อมันสิตัดใส่กับแอวเฮานี่
โดย โดย
อ๋อมึงใส่แอวงามซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ก็ใช้เอลเก่า
ใส่เอามีอยู่บ่จ้ะ
ฮะ
เออโว้ยยังว่า
เอลเก่าขาด
อ๋ออันนี้อันนี้แบบ ตัวนี้นะมันจะเป็นแบบระบบแบบ
จะก็ล็อกเลยจะเลยพอไปทายแกะหมอกใต้ล่ะ ฮะ ฮะ
<laughs> เอาอันนี้มันก็เยอะมันก็ล็อกอยู่แต่ว่ามันมันต้องมีวิธี
ฮะ ทายทายแกะหมอกแกะหมอกใต้แล้วเหรอ เออ
<laughs> ว้าวมันก็มีหมองแก้ออกอยู่นี่นะ
แกะแบบไรเบิ้ง
แต่ว่าลูกก็ยังใส่แบบนั้นนะอยู่นี่ไง
บอกพอรู้ไหมจ๊ะ
เออ ดึงแต่มันล็อกได้เลยนี่ล็อกล็อกเลยนี่นะ
เราเจนเที่ยวชมกันทุกคน
ก็ล็อก
เอาดีนะ
แล้วคือบ่อยู่ฮะ
เอาดึงเขามันจะฮัดเขาเลยนี่นะ
ออฟไหนแล้ว
เอ้ยแล้วล็อกมันนี่ตกกันนี่เขาดึงนี่ขึ้นนะมันสิมันสิ
ดึงตัวไหน
อ่า
ดึงตัวนี้
เรื่องตัวเหี่ยวชม
โอ้ยเราขี้ชงคักเลย
โอ้ย
ขี้ชงตายแล้ว
บ่นี่นี่นี่มันก็มีวิธีอยู่นี่เนาะสมมติว่าเอาใส่แบบนี้นี่
โดย
ใส่แบบนี้บ่นี่
เดี๋ยวดึงเข้าดึงเข้าไปหัดเข้าเข้าเข้าตายเลย
บ่นี่มันสิมีมันสิมีลายล็อกมันอยู่อยู่รุมพี่เฮาเฮาจับหมอง <coughs> จับตัวนี้น่ะเงยขึ้นปุ๊บน่ะมันสิออกรถเห็นบ่น่ะ
อืม
มันก็ง่ายๆนึงดอกนี่
เดี๋ยว
อ่า โอ้ยบ่ตัวเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอไปเห็นหุ่งแล้ว
อืมทันสมัยโพด
ดึงสิแกะออกไปให้รีบเข้ารีบเข้าใต้ล่ะ
บ่ เบิ่งก่อนใส่แต่ว่าแต่ว่าหากใส่ส่งใส่ส่งบางก่อนก็คือว่า
เดี๋ยว
มันมันมันใหญ่เอ้ยมันพอดีแล้วก็บ่ต้องใส่เข็มขัด
โดย
อืม
โอ้
ตัวละแสนแปดพุ่นได้นี่
งามเลยตัวนี้น่ะ
สังชง
ส่งตัวละแสนแปด
โอ้พอสิแพงได้แล้วจ้ะ
โอ้ปักมือข่อย โอ้ยป้ายปักมือ
อย่างก็
บ่เพราะว่ามันมันไอ้กิ๊บอันนั้นเขาหนีบนะ
ดูลองให้เบิ่งเลยนะประตู
พอ พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ ประตูบาบาเบิ่งอยู่นี่ นี่ส่งไม้นี่
โอ้
เอ
งาม
อแบบแบบเออแบบเข้ากับประตูรถอันนี้นะ
ชงชงแล้วชงดำเหรอชง
เออ
ชงสียัง
สีเทาตัวนี้ออกสีเทาๆออกสี
มุนๆเทาๆ
สีมุนๆเทาๆ
เดี๋ยว
อ่า
เนี่ยพอพอแทงไหวแล้ว
บ่บ่สิพอดีบ่ประตูใส่แอลหยัง
เบิ่งพอ
ตัวนี้เก้า
โอ้เก่าเก่าเรียนพอดีแล้ว
พอดีบ่เฮาคอเบิ่ง
โดย นี่
พอดีเลยแม่นบ่
พอดี
เออเฮาคอเบิ่งนี่แอลพอดีคอนี่แม่น
อืม
พอดีแอลโลด
พอดี
บัดแอลคือว่าใหญ่บัดคอคือน้อยๆนึง
เบอร์เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
เบอร์เท่าไหร่
เก้า
โอ้พอดีแล้วจ้ะ
พอดีเลยแม่นบ่
โดยพอดี
เออ
พอดีแล้ว
พอดีเลยแม่นบ่
โดย
เออๆพอดีก็บ่ยอมนะคันบ่ให้ใส่เบิ่งนี่
<laughs>
อ่า
ต้องใส่เบิ่งแน่เนาะ
เออๆๆเออเนี่ย
สีให้งามตัวนี้
เดี๋ยวมะพี่น้องเอ้ยนี่ เนาะ แพ้เป็นเป็นแพ้นี่แหละ
ไปลงเนาะ
อ่าแพ้ลงมันเป็นแบบส่งส่งผู้เฒ่าอะนะ
นุ่งสบาย
อ่านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้ก็ชง
บ่นัก
มันก็ส่ง
นุ่งเบา
เอาล่ะคือลายไปเรื่อยๆ
เออไปประตูขออนุญาตขึ้นไปใส่เบิ่งนี่ไป ไม่เบิ่งนี่มันสิพอดีคักบ่ครับว่ามันบ่พอดีก็จะมาเปลี่ยนได้อยู่
โดย
ถ้าแน่ว่าเราบ่แก้ป้ายออกอะนะ
ใส่เลยก็ได้
เอาอยู่นี่เลยบ่
นุ่ง โดย
เออไปซะเราจะต้องกล้องไว้ก่อน <laughs> ให้ประตูอายแล้วเนาะ โอ้ พอดีม่อนเลยอันนี้เนาะ
โอ้คือแหละ
โอ
คักแน่ดิโดยบาด้
คักแน่อีหล
พอดีเนาะนี่เนาะ
ี
โดยพอดี
สุดยอดเลยเนาะ
เบามันยัง
โดย
เบาว่าประตู
ลูกส่งก็มีจกง่ายอีก
โดย โดย
อ่าใช้ใช้แอลนะเบิ่งจู้เอวแอลเบิ่งจู้ฮะ พอดีเลยบ่จักสิได้ฮู้ว่าพอดี
พอดีคัดแอวเลย
เออพอดีน่ะ
พอดี
นี่
โอ้ยเนาะแบบบ่ได้แต่แต่บ่อยากใส่เข็มขัดก็ยังได้เนาะ
โดย
มันพอดีเป๊ะเลยอะดิ
ผู้ชื่อนี่ก็ตั้งร้อยดีเนาะ
<laughs> ก็ ซ้ำแปะใช่ที่บ่
โดยโอ้
แม่ใช่
เออใส่ชุด
ยขอบใจ
เข้ากันเลยว่ะนี่
ใหม่
โดย
ประตูเลย
เออตัวนี้ยังตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสีออกเทาๆนิดนึงพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้แบบเดียวกันเลย อ่าแต่ว่ามันออกเทาๆนิดนึง
พอดีต่อกัน
เท่ากันเท่ากัน
โดย
เออได้ส่งงามใหม่ใช่แล้วบาดนี้เนาะ
โดย ขอบใจ
<laughs> เออคักลายคักลาย พอดีเลยเนาะ
โดย
ตัวเก่ายันเอาไว้ก่อนบ่ซักก่อนบาดนี้พอได้เปลี่ยนกัน
โดย โดย
เอ
ทีนี้ก่อน
อ
เอานั่งนั่งก่อนมาเนี่ย
บ่บ่บ่ใส่เข็มขัดก็ได้บ่
เบิ่งพอใส่เบิ่ง
ใส่ให้เบิ่งบ่
ใส่เบิ่ง
โอ้ยเนาะบ่มันยังคัดบ่ได้แต่มันต้องมันต้องได้ตัดนะ
ต้องเจาะหูต้องตัดก่อน
มันต้องตัดได้
เอออย่าค่ะ
เออไว้ก่อน
อ่า
แล้วก็
มันต้องได้ตัดก่อนได้บ่ตัวเดียว
โดยโดยโดยพอใส่โดย
มันยาวด้วย
แม่มันสิยาวโพดบ่แอวเฮามันน้อยอ่อยน้อยมันต้องตัดนี่
โดย พอไปเอาชง
สิมาตัดบ่
เรามุดไปไหนเรากำลังถ่ายรูปเนี่ยมามุดจ้ำไปนะ
อืม นี่
ยับเราเบื่อเราถ่ายไปก่อน
ประมาณนี้เนาะ ถ้าออกประมาณนี้แหละนี่ ใช้มีดเด้ ผ้าไปตู้เด้พอตู้เด้
อยู่เฮือนมาลูก
ทางเฮือนบ่เอาหัวตาไม้เด้อ
โดย พอเป็นทุกข์ไป
เออ
ว่าจะนายจะให้ใช้ผลให้นาย
นี่ตัดประมาณนี้ประมาณข้อมือหนึ่งเด้อประตูเด้อ
โดย โดย
ประมาณนิ้วนิ้วหนึ่งเนาะตัดออกมานิ้วหนึ่ง
โดย
อืม ประมาณนิ้วหนึ่งตัดออก มันเราก็มาล็อกกึบไว้สิเด้ มันต้องไปตัดนะคือคือของว่าแสนก็ยังสิขออนุญาตนำเด้อพี่น้องนี่น่ะเนาะ
อืม
มันก็แบบเดียวกันได้น่ะ เราดึงกันมันก็แน่นเข้าไปเรื่อยสินะ
ถ้ามันนั่นเขานั่นเขาตาย
บ่มันก็บ่ล็อกมันอยู่ นี่เวลาเราสิเอาออกก็ข้างในปึ๊กในพื้นมันก็หลุดออกรถเด้
เออ
เออ คักเลย โอ้ผู้ใดแก้เอาเป็นกะ
อืม
โอ้ย
<laughs>
เฮียจบแล้ว
เออ
เขาขออนุญาตนำเนาะ
ไปดึงเขาดึงเขาโย่ไปจะทายอยู่แกจะบอกตายแล้ว
เออเออใส่ใส่เก่าก็ได้สิเป็นหยัง
โดยโดย
นี่ก็เอาไว้ลูกชายนี่
โดย
เออ
จะมาให้ลูกชายเพื่อน
เอ อยากหยัง
พอบ่เป็นจังได
เออ
โย่หักเขาหักเขาให้กว่าแอลลิงโถ่ ตายแล้ว
เอาแค่นี้
<laughs> เฮ
เออ้
ยเนาะอืมอืมอืมมาถ่ายรูปมาได้ว่าเป็นเพยเนาะนี่เด้อ อืม อืม
เบิ่งกล้องเลยประตู
เนาะ
เด้อหนึ่งสองสาม
โอเค
โอเค
อืม เอา มา ที่จริงแล้วก็ซื้อมาพร้อมกันกับผ้ากระจาดนั่นแหละมื้อนี้เนี่ยแวะซื้อเครื่องอิหยังนำแน่
โดย
อ่าแวะซื้อเครื่องผ้ากระจาดแน่แล้วก็กับเสื้อผ้าหน้าแพรหมากกล้วยปิ้งไก่เซโน
โดย
บังสูบมาให้ประตูเพิ่นมื้อนี้น่ะเด้อ
โดยขอบใจเออ
ตู้เด้อ ก็คือเก่านั่นแหละเป็นเงินของแม่เพชรนั่นแหละเด้อ
โดย
อ่าเอาขอบคุญขอบคุณแม่เพชรคือเก่าเนาะที่ว่าซื้ออ่าซื้อส่งงามๆมาให้ประตูได้ใส่เบาๆนี่เนาะ
เออ โดย โดย
โดย
ขอขอบขอขอบใจเด้อน้องเพชรเอ้ยให้อยู่ดีมีแรงลูกเด้อ
โดย
ลูกผู้ซื้อมาตอนพอให้อยู่ดีมีแรง อ่าให้ร่ำให้รวยเด้อได้ ได้อันเป็นเนื้อท้องแตกให้เพื่อนหักคุณแพงลูกเด้อให้อยู่ดีมีแรงช่วยพ่อสามีให้ลูก หลายหลายกว่านี่ขึ้นไปสิบเท่าพุ่นเด้อลูกเด้อสถุสการอยู่ดีมีแรง
โดย โดยสาธุเนาะ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โดย โดย
อ่าเฮ็ดกิจการเฮ็ดงานอันใดก็ให้ราบรื่นเจริญรุ่งเรืองต่อไปเนาะ
โดยโดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย เอามีแต่สำนั้นแหละพี่น้องทางบ่แสนก็ สักหน่อยสิได้พากันเดินทางกลับเนาะ
โดย
อ่าลำลาประตูไป คือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย
มาไวเมื่อไวเนาะประตู
<laughs> เออ
อืมครับ
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อเดินทางก็ค่ำเติบได้
พอ พ่อก็อันลูกดีใจลูกมาก็โอ้ลูกดีใจโดย
อืม นึกว่ามาอยู่บ่ว่าแสนมื้อนี้ติ
เออ
เออ
จากเออมาว่าว่าใส่บ่พอสิมาเว้าบัดนี้จุลภาษาว่าเพิ่นมาแล้วตะไลน่ะปั๊บปากพอเว้าอีหลีเออ
<laughs> ตอนแรกแม่นอีหลีเนาะ
โดย
เออโดยโดยโดยเอาเรื่องของน้ำของในก็เดี๋ยวจังว่ากันเด้อประตูเด้อ
โดยโดย
บ่แสนก็สิคอยมีแต่ประตูไปถามเรื่องค่าสร้างหั้นเนาะ
โดย โดยโดยโดย
อ่าเดี๋ยวบ่แสนสิอ่าไล่
โดย
คำนวณเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยมันสิเบิดประมาณเท่าใดเนาะ
โดย โดย
อ่าโดยโดยเอ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อประตูเด้อ
โดยโดย
โดยโดยสบายดีเนาะประตูเนาะ
สบายดีเออ
อ่าไปซะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะก็ถือว่าไล่อ่าเครื่องของหลายอย่างหลายแนวกล้วยมีอยู่ จักบีพุ่นนี่อ่าสามสี่ห้าหกพอดีหกบีเครือหนึ่งพอดี <laughs> เครือหนึ่งพอดี <laughs> เออซื้อหมอกกล้วยกล้วยอันมาให้ประตูเพิ่นอ่าสดๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้อ่ากินกับข้าวก็ได้เด้อประตูเอ้ยเวลามันอันหวานคักๆนะ เนาะ อ่าสุกแล้วต้มแล้วประตู ไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวไปก่อนเนาะอำลาไปก่อนเด้อเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสำบายดีขอบคุญขอบคุณแม่ เพชรเด้อที่ว่าได้เมตตาทางครอบครัวแม่ตู้เนาะให้แม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะบ่ว่าสิเฮ็ด เวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปเนาะ อ่าให้อยู่ดีมีแรงตลอดปีและตลอดไปเนาะ โดย